ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นงี้ค่ะท่าน ป้าทองมูลเนี่ย ได้นำสิ่งปลูกสร้างไปจำนองธนาคาร
อืม
แล้วก็เมื่อป้าไม่ส่งธนาคารก็ฟ้องขึ้นกรมบังคับคดีค่ะท่าน เมื่อขึ้นกรมบังคับคดี
อืม
กรมบังคับคดีก็ประกาศขายทอดตลาด แล้วก็มีคนไปซื้อกับกรมขายทอดตลาด
อืม ครับ
อ่า แล้วทีนี้คนซื้อเขาไม่รื้อ ซื้อแล้ว เขาก็ฟ้องขับไล่ป้าก็ต่อสู้คดีกันถึงศาลฎีกาค่ะท่าน
ศาลฎีกาพิพากษาแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะพิพากษาแล้วค่ะ
พิ พิพากษาว่ายังไง
พิพากษา ตามศาลชั้นต้นอุทธรณ์อ่าประมาณว่าชี้แนะให้ผู้ซื้อสิ่งปลูกสร้างไปติดต่อเช่ากับกรมป่าไม้ค่ะ เมื่อเมื่อศาลฎีกาพิพากษาเสร็จ ป้าได้อ่านคำพิพากษาป้าก็เอา หนังสืออ่าพิพากษาไปที่กรมป่าไม้ที่กรุงเทพค่ะท่านไปขอทราบกฎเกณฑ์ขั้นตอนของกรมป่าไม้ กรมป่าไม้ท่านก็ได้ทำหนังสือตอบป้ามา ว่า อ่า ป้าจะขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยเนาะ อ่ากรมป่าไม้ก็ตอบป้ามาว่ากฎเกณฑ์ของกรมป่าไม้ตามหนังสือศาลตัดสินหรือการหลักจำนอง กันเนี่ยป่าไม้ว่าจะ คนที่ซื้อสิ่งปลูกสร้างจะได้เฉพาะสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นเพราะที่ดินเป็น ของ ป่าไม้แต่ป้าทองมูลคำพิระเนี่ยได้ครอบครอง ที่ดินนี้ป้าก็ยังมีสิทธิ์ครอบครองอยู่ค่ะ
แล้วจะถามว่ายังไงฮะ
นี่คือค่ะ ทีนี้ป้าอยากขอความเป็นธรรม
อ่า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 ก่อนก่อนจะไปขอความเป็นธรรมเอาคำถามก่อนฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเลยฮะเชิญเชิญฮะคำถามว่าจะถามไงฮะ
ว่า คำถามว่า สรุปแล้วตามป้าพูด ความจริงสรุปให้ฟังเนี่ยว่า เขาทำยังไงจะให้เขารื้อสิ่งปลูกสร้างออกไปค่ะท่าน
อ่ะเชิญฮะพี่นิวัฒน์ครับที่ดินแน่นอนแล้วล่ะน่าจะเป็นในของป่าไม้เชิญฮะ
คือคือ คือคือมันอย่างนี้ครับเพราะว่า สิทธิการเช่าระหว่างประชาชนกับ กับกรมป่าไม้หรือกับที่ดินของรัฐเนี่ย
อืม
บางแห่งมันก็จะมีเรื่องสิทธิ์ของผู้ยากจนหรือของผู้ที่ได้รับสิทธินั้นอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นบุคคลที่ไปซื้อทรัพย์จากการบังคับคดีเนี่ย เมื่อไม่ได้สิทธิการเช่าตัวนั้น เขาก็ไม่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่
อืม
ประเด็นปัญหาของเราตอนนี้ถ้าตราบใดที่เขายังไม่มารื้อบ้านไปเราก็อยู่อาศัยได้ นะเพราะว่าถ้าเขาขับไล่ตรงนี้นะครับแต่เราไม่เห็นคำพิพากษาของศาล แล้วเราไม่เห็น แนวทางการต่อสู้คดีของทนาย นะครับว่าที่เขาต่อสู้เนี่ยแต่เท่าที่เคยทำคดีในทำนองนี้มานะครับ เช่นที่ดินสปกเนี่ย ถ้าจะขายทอดตลาดเนี่ยก็ขายได้แต่พ่อบ้านนะครับจะขายสิทธิ์ของที่ดินสปกไปด้วยไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อสิทธิ์ได้เนี่ยก็คือไปรื้อบ้านไป เนาะ แต่ไอเนี้ยถ้าตราบใดที่เขายังไม่ได้สิทธิการเช่าจากกรมป่าไม้ เขาจะไล่ท่านออกจากบ้าน โดยที่เขาไม่รื้อบ้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องไปดูใน
อืม
ในรายละเอียดของคำพิพากษา ถ้าคำพิพากษานั้นน่ะไม่สามารถปฏิบัติได้นะครับ ไม่สามารถปฏิบัติได้ ก็ต้องกลับไปยื่นในเรื่องของศาลเดิมว่าเนี่ยมันไม่สามารถปฏิบัติได้เพราะเพราะ เพราะคำพิพากษาของศาลเนี่ยจะไปจะไปบังคับให้กรมป่าไม้เนี่ยให้ผู้ซื้อทรัพย์เนี่ยเช่าที่ดินไม่ได้ เพราะกรมป่าไม้เป็นบุคคลภายนอก
อืม
คำพิพากษาของศาลยุติธรรมเนี่ยจะไปบังคับบุคคลภายนอกไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ระหว่างป้ากับผู้ซื้อทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อการขายทอดตลาดเนี่ย เมื่อเอาไปจำนองนะครับเอาบ้านไปจำนองนะไม่ได้ไปจำนองบ้านพร้อมที่ดินนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เอาไปจำนองบ้านพร้อมสิทธิการเช่านะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ตกไปด้วยครับผมยังเชื่อว่าคำพิพากษานั้นสามารถโต้แย้งได้
อืม อืม
แต่ทีนี้ผมไม่รู้ว่าแนวทางการต่อสู้ของคดี ที่ป้าต่อสู้มาตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ย ทำไมศาลกลับไปมีคำพิพากษาให้ผู้ซื้อทรัพย์เนี่ย ไปขอสิทธิการเช่าจากกรมป่าไม้ไอ้นั้นต้องไปดูข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดีครับ นะเพราะก่อนที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษาเนี่ยเราต้องไปดูการต่อสู้คดี
ค่ะ
เนาะ
อืม ค่ะป้าขออนุญาตเพิ่มเติมอีกได้ไหมคะ
ได้ครับ
เออคือที่ท่านทนายพูดมาทั้งหมดนี่ตรงเป๊ะ กับเอกสารและกรมป่าไม้พูดมาทั้งหมด ท่านไม่ให้เช่าได้ตามหนังสือศาลชี้แนะให้ผู้ซื้อสิ่งปลูกสร้างไปเช่า
ครับ
ท่านพูดตรงกับทนาย
คือคือคืออย่างนี้ฮะคุณทองมูลคุณทอง
มา
คือคือคือไม่
มูล อ่าฟังนิดนึงฮะ
ไม่ไม่คือคือคืออันนี้เราชี้ให้ดูนะครับแต่ทีนี้ทางออกตรงนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
ท่านต้องไปดูว่าทนายของท่านเนี่ยที่เขาวางรูปคดีที่เขาไปต่อสู้เนี่ย
ค่ะ
ไปหลงตามประเด็นเขาไปไหม ในคำฟ้องมันมีมันมีลักษณะคำที่ว่า ให้เขาเนี่ย ได้สิทธิ์ในการเช่าด้วยไหม อะไรพวกนี้นะครับเพราะเพราะไอ้นั้นเป็นรายละเอียดในคำพิพากษาผมไม่พูดถึงแต่ว่าถ้าตามแนวทางมันเป็นแนวทางแบบนี้ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมว่าท่านไม่เดือดร้อนเลยไม่ไม่ไม่ต้องไปเดือดร้อนนะถึงแม้เขาจะซื้อทรัพย์
ค่ะ
คือบ้านของท่านไปแล้วเนี่ย เนาะ ตอนนี้ท่านยังอยู่อาศัยในบ้านไหมครับ
ไม่ ไม่ค่ะท่านเพราะเพราะ เขาฟ้องขับไล่แล้วทนายที่ ช่วยทำคดีของหนูอยู่เนี่ย เขาให้หนูออกตอนนี้หนูออกปลูกอ่ะกระต๊อบเล็กๆอยู่ด้านหน้าบ้านหลังเดิมตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านค่ะ
คือคือคือเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้ป้า
คือเอาอย่างนี้ครับ อ่าโอเคแหละถ้าท่านกลับเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยท่านอาจจะเป็นคนที่ขัดกับคำพิพากษาที่ให้ท่านออก เนาะ
อ่า
แต่นั้นอาจ
ค่ะ
อาจจะเป็นเงื่อนไขในทางคดีอาญาได้ แต่ว่าในที่ดินเนี่ยมันมีจำนวนกี่ไร่ที่ท่านอยู่เนี่ย
ค่ะ ที่อยู่ทั้งหมดเลย ก็ประมาณสักห้างานค่ะท่าน
ห้างาน
ค่ะ
ห้างานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้สิทธิสิทธิการเช่าของท่านยังมีอยู่ บ้านตรงนี้ถ้าเขาไม่รื้อไปก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละแต่เขาจะเข้าไปอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ถ้าเขาไปอยู่เมื่อไหร่ท่านก็โต้แย้งสิทธิ์ได้ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในที่ดินเพราะที่ดินเป็นสิทธิการเช่าของท่านเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่กรณีหนึ่ง นะกรณีที่สองท่านสามารถปลูกบ้านใหม่ได้ในที่ดินที่ท่านมีสิทธิการเช่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าตรงเนี้ย เขาจะคือคือคือตอนนี้ที่เขาทำเนี่ยเขาก็คือ เขาจะไป คือเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าถ้าเขาต่อสู้คดีว่า ให้ยึดบ้านพร้อมสิทธิการเช่านี่นะเขาจะต้องเรียกกรมป่าไม้มาเป็นจำเลย
อืม
แต่ในกรณีนี้เขาไม่ได้เรียก
ค่ะ
เนาะในการฟ้องขับไล่เนี่ย
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิการเช่าของท่านมีอยู่
ค่ะ
ท่านก็ยังเสียค่าเช่าให้กรมป่าไม้ปฏิบัติตาม
อืม
ค่ะ
สัญญากรมป่าไม้ไปตลอด สิทธิในที่ดินของท่านเนี่ย
ค่ะ
ในที่อยู่อาศัยเนี่ยยังเป็นของท่านสมบูรณ์
อืม
ค่ะ
แต่โอเคแหละบ้านเนี่ยเมื่อท่านออกมาแล้วท่านจะกลับเข้าไปเนี่ย การบังคับคดีนั้นเขาจบแล้ว
อืม
แต่ในเมื่อการบังคับคดีนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนฟ้องกันเนี่ยนะครับ คดีเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องหาข้อยุติให้ได้ว่า ท่านเอาบ้านไปจำนองไม่ใช่เอาที่ดินไปจำนองไม่ได้เอาสิทธิการเช่าไปจำนองเพราะฉะนั้นจึงอยากจะรู้ว่าคำพิพากษาตรงนี้เนี่ยมันไปถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้ผู้ซื้อทรัพย์เนี่ย ไปขอเช่าสิทธิ์จากกรมป่าไม้ได้
ค่ะ
เนาะแต่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะเนี้ยที่ที่เราลงลึกตรงนี้ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดี
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าการต่อสู้คดีเนี่ยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บ้านติดจำนองคุณก็ต้องรื้อบ้านไป
อืม
ราคาที่คุณไปประมูลนั่นคุณไปประมูลเฉพาะบ้านแล้วคุณจะได้สิทธิ์ในที่ดินไปได้ยังไง
อืม
เนาะ
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ
ครับ
ค่ะ อ่าท่านท่านท่านทนายคะหนูขออนุญาตขอโทษอ่าอ่าพูดเพิ่มเติมข้อตะกี้
ส
ทนายที่
เอ่อคุณทองมูลคือ
ไม่ไม่เอานะครับไม่ไม่ไม่พูดถึงทนายที่ทำคดีว่าผิดพลาดยังไง
คุณทองมูล อืม
เนาะมีความเห็นยังไงนะครับไอ้นั่นเขาเป็นบุคคลภายนอก
ค่ะ ค่ะ
ที่ผม
ครับ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงในคดีที่มันอาจเป็นไปได้
อืม ครับ
หรือในแนวทางต่อสู้คดีเนี่ย
ค่ะค่ะ
เอ่อคือคือมันอย่างนี้นะครับทนายหรือคนทำงานด้านกฎหมายนี่คิดไม่เหมือนกันหรอกครับ เนาะ
ค่ะ
เวลาต่อสู้คดีเนี่ยเวลามันผิดพลาดมาโอเคแหละเราก็ยอมรับว่ามันผิดพลาด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่เราจะไปพูดถึงเขาออกอากาศเนี่ยผม ไม่พูดด้วยนะคือไม่เห็นด้วยที่
อืมอืม
ค่ะ
จะนำมาพูดถึงเขานะครับผม
ครับ อ้าว
หนู
นะ
หนูขอโทษค่ะ
อ้าวอ้าว ตามคำแนะนำดีกว่านะเพราะเราจะให้คำแนะนำลึกไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเรื่องนี้ไม่มีคำพิพากษาแล้วแล้วเราไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วแล้วเรื่องนี้มันควรจะต้องเป็นการไปคุยเฉพาะที่ไม่ออกอากาศนะอ่ะผมว่า
ครับ
ค่ะ
คือคือคือโทษนะถ้า
ถ้าถ้าเป็นไปตามอ่ะเชิญฮะ
ถ้ามีแนวใหม่เนี่ยถ้ามีอีกอันหนึ่งนะครับที่จะตั้งประเด็นขึ้นมาได้นี่นะครับ
อืม
คือโอเคแหละการบังคับจำนองยุติแล้ว นะ
ค่ะ
การขับไล่ยุติแล้ว
ค่ะ
นะแต่เมื่อเขาไม่ได้สิทธิ์การเช่าจากกรมป่าไม้เนี่ยเราผู้ถือสิทธิ์การเช่าจากกรมป่าไม้เนี่ย
ค่ะ
มีสิทธิ์ฟ้องให้เขารื้อถอนบ้านออกไหม ตรงเนี้ยนะครับเป็นการตั้งข้อสังเกตนะไม่ได้แนะนำ
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
จะต้องไปดูดีๆว่าถ้าคำพิพากษาเปิดช่อง นะเช่นถ้าเขาไม่ได้สิทธิ์จากการเช่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในบ้าน
อืม
เพราะนั้นทรัพย์สินของเขาตอนนี้ก็มีเฉพาะตัวบ้าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะฟ้องเขาให้รื้อบ้านออกไปจากที่ดินที่เรามีสิทธิ์ไหมอันนี้เป็นเงื่อนไขทางกฎหมายนะครับแต่เรื่องข้อเท็จจริงนั่นน่ะผมไม่ลงลึก
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ตามนี้นะคุณทองมูลนะ
อ่ามันมันก็มีทางออกอย่างนี้ นะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ขอบพระคุณนะคุณทองมูลนะ
ค่ะคือคือไอ้มีคำไอ้ชี้แจงมีเท่านี้ใช่ไหมคือป้าประสงค์อยากให้เขารื้ออะค่ะ
ครับ
จะ
ก็ก็นั่นแหละของในเมื่อในเมื่อมันยุติโดยคำพิพากษาหมดแล้วครับตั้งแต่จำนองการฟ้องบังคับคดีนะครับการโต้แย้งกันเรื่องการบังคับคดี
อืม
แต่ตรงเนี้ยในเมื่อเขาไม่ได้สิทธิการเช่าจาก กรมป่าไม้เนี่ย เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในที่ดิน ในเมื่อบ้านเป็นส่วนควบของที่ดินเขาก็ไม่ได้ส่วนควบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านมันยังเป็นของท่านอยู่เพราะมันเป็นส่วนควบของที่ดินฉะนั้นมีสิทธิ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของเขาก็คือต้องรื้อไป ไปดูช่องทางว่าท่านสามารถที่จะฟ้องบังคับให้เขารื้อบ้านได้หรือเปล่า
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เอาเอาเท่านี้นะคุณทองมูลนะ
ต้องมีช่องทางตรงนี้เท่านั้น
ครับผม
นะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ป้า ขอขอบคุณมากอย่างสูงนะ
ครับครับขอบคุณ